สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆเนาะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ตามต่อจากงวดที่แล้วเลย ไม่ว่าจะเป็นของแอดพิชิตชัยใจหวานนะคะ แล้วก็ยังมีของใบฟ้ากร กาฬสินธุ์ เลขเจาะใจลุงหวังสองตัวบนตรงๆนะคะ แล้วก็ยังมีของแอดฝนด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยเดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของแอดฝนกันก่อนเลยนะคะ ข้อมูลเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยล่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปนะคะสำหรับเลขเจ็ดสามเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้หลักสิบของแอดฝนก็ให้เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสี่นะคะ หลักหน่วยก็ให้เลขสอง เลขเก้า เลขห้า แล้วก็เลขสามนะคะ ก็เห็น เอฟ ซี ถามหากันมาของแอดฝน แอดก็นำข้อมูลมาฝากแล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดฝนด้วยเนาะ ต่อมากันเลยค่ะ สองตัวบนล่างของแอดเลียม ก็อันนี้น่าจะเป็นสูตรใหม่ของเขานะคะ ก็เข้าไปแล้วสองงวดแนวทางงวดนี้ค่ะของแอดเลียมก็จะให้เลขแปด เลขหนึ่ง เลขหก เลขเจ็ดนะคะ ส่วนอีกหนึ่งแถวก็จะเป็นเลขศูนย์ เลขสอง เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดเนาะ อันนี้แอดเลียมก็ให้มาเอาไว้จับคู่กันนะคะ ใครชอบคู่ไหนก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดเลียมด้วยเนาะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นสองตัวตรงๆนะคะ อันนี้ผลงานแนวทางงวดนี้กับสี่คู่ชุดค่ะ ก็จะให้ห้าเจ็ด ห้าหก สี่เจ็ด แล้วก็สี่หกนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบเนาะก็จัดไปตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสองตัวตรงๆด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของพิชิตชัยใจหวาน แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปนะคะ ตัวกลับเนาะ สำหรับเลข แปดสามสามแปด แนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาฝากกันแล้ว เจาะเลขสามตัวก็จะมี หกศูนย์สอง หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์สอง แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สี่ แล้วก็ แปดศูนย์หก นะคะ สองตัวก็คือ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สามสี่ หกแปด แล้วก็ เจ็ดหก นะคะ ส่วนระวังเลขเบิ้ลก็คือ เจ็ดเจ็ด สามตัวก็คือ แปดเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด นะคะ ก็ไม่รู้ว่าของพิชิตชัยใจหวาน แนวทางงวดนี้จะให้โชคให้ลาภเราอยู่หรือเปล่า ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของใบฟ้า ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขสามตัวของใบฟ้า ก็จะให้ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ เก้าสามห้า นะคะ ส่วนเลขสองตัวค่ะ จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามห้า สามเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ก็ใครชื่นชอบของใบฟ้าอยู่แอดก็นำมาฝากแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากใบฟ้าด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกร กาฬสินธุ์ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ กับเก้าคู่ชุดของกร กาฬสินธุ์ ก็จะให้ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สี่ห้า สี่เจ็ด แล้วก็ สี่เก้า นะคะ ก็ลองดูค่ะ ของกร กาฬสินธุ์ก็ปีนี้ก็เฮงอยู่นะคะ หลุดไปเพียงแค่งวดที่แล้วเองเนาะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกร กาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์ต้นจัดให้ อันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็หลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ของอาจารย์ต้นจัดให้นะคะ พิกัดระบุมาคือเด่นบนนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขหกนะคะ เลขรองคือเลขสอง เจาะเลขเด่นค่ะ จะมีหกสาม หกสี่ หกห้า เจาะเลขรองค่ะ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็ สองเก้า ข้อมูลชุดสามตัวค่ะ จะมี สองหกห้า แล้วก็ เจ็ดสองแปด นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ใครชื่นชอบของอาจารย์ต้นแอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ต้นจัดให้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์ยุทธนาพารวย แนวทางงวดนี้ค่ะ กับเจาะเลขสามตัวก็จะให้ แปดหนึ่งเจ็ด นะคะ สองตัวก็คือ หนึ่งแปด กับ แปดเจ็ด เนาะ ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยนะคะ ของอาจารย์ยุทธนาพารวย พื้นหลังเป็นรูปมังกรเนาะ เดี๋ยวที่เป็นในส่วนของตาราง ถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้เลยนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากยุทธนาพารวยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวัง ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ เลขเด่นก็หลุดไปเข้าเพียงแค่เลขรองนะคะ แต่ตัวเจาะก็พลาดไปนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเจาะใจลุงหวัง เลขเด่นก็ให้เลขสี่ เลขรองคือเลขสาม เจาะเลขสองตัวค่ะ จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า สามหนึ่ง สามห้า สามหก แล้วก็สามเก้านะคะ เจาะเลขสามตัวค่ะ คือเก้าสี่สามนั่นเอง ก็ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามของลุงหวังอยู่ แอดก็นำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันให้แล้วเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเลขเจาะใจลุงหวังด้วยนะคะ สำนักต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนมีโชคนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลขเจ็ดสามนั่นเอง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของคนมีโชค เลขเด่นของเขาให้เลขสี่กับเลขหนึ่งนะคะ เรามาดูตัวเจาะเลขสี่กันก่อนเลย ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สามสี่ เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าสี่นะคะ เจาะเลขหนึ่งค่ะ จะมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สามหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของเขาจะให้โชคให้ลาภเราต่อหรือเปล่า ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนมีโชคด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็เช่นเคยนะคะ ต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเราก็เมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหามาแบ่งปันกันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ แอดก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ